ตอนนี้เราอยู่ที่ 3M Exclusive Shop เลียบด่วนนะครับ วันนี้เราจะเอา Ferrari ของเจ้าหมูมาเปลี่ยนฟิล์ม หมูมันบ่นว่าฟิล์มเก่าเนี่ยกันร้อนไม่ดีฝ้าขึ้นต้องกันแดด เดี๋ยวเราไปดูรถเจ้าหมูก่อน วันนี้ผมจะติดเป็นฟิล์ม Crystalline นะครับ CR50 ฟิล์มใสแต่ไม่ร้อน เหมาะกับซุปเปอร์คาร์ที่อยากจะโชว์ภายใน ลดเงาสะท้อนรบกวนขณะการขับขี่ ตัดรังสีอินฟราเรดได้สูงสุดถึง 97% และตัดรังสี UV ได้ถึง 99.99% ภายในก็จะถูกปกป้องได้ดีไม่ซีดไม่อะไรเร็วขึ้นนะครับ เรื่อง Easy Pass ถ้าของ 3M จะผ่านได้เลย เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังติดเสร็จจะเป็นยังไงของรถเจ้าหมูนะ ต่อมานี่เลยได้รถตู้กองคันใหม่มา เอาง่ายยึดพี่เบียร์มา คันนี้เดี๋ยวจะติดเป็น CMIR Ceramic Ultra Clear คันนี้ผมตั้งใจจะติดมืดหน่อย ก็คือ CMIR 15 60% รอบคัน ถึงจะมืดแต่มองเห็นวิสัยทัศน์ชัดเจน เข้มแค่ไหนก็เคลียร์ มืดข้างนอกสว่างข้างในให้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเป็นรถตากล้องก็ใช้รถตากล้องก็คือจะได้มีความเป็นส่วนตัวภายใน แล้วเดี๋ยวติดเสร็จกลับมาจากภูเก็ตเดี๋ยวให้พี่เบียร์มาจ่ายตังค์เพราะคันนี้มันฟรีหวานเจี๊ยบเลยบอกเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ 3M ตอนนี้ฟิล์มปลอมมีเยอะนะครับ ถ้าอยากมั่นใจว่าของแท้ติดที่ 3M Exclusive Shop ใกล้บ้านของท่าน สามารถตรวจสอบได้ที่ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับติดฟิล์ม 3M ทุกรุ่นนะครับ เขียนรีวิวโพสต์บน Facebook นะครับ รับบัตรกำนัลของ Lotus นะครับ มูลค่า 1,000 บาทไปเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะฟิล์มรุ่นใดของ 3M ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันหลังติดเสร็จจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะเขียนรีวิวด้วย ผมอยากได้บัตรกำนัลของขวัญของ 3M ตอนนี้ครับ
Ridiculous.